สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แฟนคลับทุกผู้ทุกคนยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้ามื้อนี้เข้าโคกเข้าป่า
วันนี้ตามมาเข้าโคกเข้าป่าแล้วเด้อพี่น้อง
หาเห็ดเด้อจ้ามาลุ้นมันอันนี้ยายได้เลย
มาหาเห็ด
ยายสิหมานบ่มื้อนี้
สิมานบ่มื้อนี้
เข้าโคกเข้าป่าแล้วเด้อจ้ามื้อนี้หมานบ่มาก็ติดยาย <laughs> ติดตามยายเลยเด้อจ้า
จ้า มาจ้ามา
จ้าแฟนคลับทั้งทางในทั้งต่างประเทศเด้อจ้ามาลุยแล้ว
มามามาจ้า
เขาดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ
ดอกหมานเด้อพี่น้อง
นี่
เด้อครับนี่กำลังหมาน
<laughs> เฮ็ดน้ำหมากเด้อจ้าเด้อ
เห็นน้ำหมาก
มากำลังใจให้ยาย
ไป พี่น้อง
พออีกแล้วเด้อจ้าเด้อเฮ็ดกอแดงเด้อจ้ามื้อนี้มา อำเภอหนองฮีเด้อจ้าอยู่หนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้าเด้อ กอแดง เฮ็ดนี่กอขาว เด้อจ้าคือเฮ็ดน้ำหมากเลยจ้าเขาว่านะ มา จ้านี่ บรรยากาศมืดอึมครึมเลยเด้อจ้าเด้อนี่มันนี่ฝนลิ้น ฝนยังลิ้นอยู่เด้อจ้า ฝนลิ้นเลย พูนตาทอง พออีกแล้วเด้อจ้า เห็ดกอแดงเห็ดกอแดงที่เท้า
กระแดงดอกนึง กระแดงดอกนึงครับ
เห็ดอะไรเอาให้หมดอันใดที่กินได้เนาะเท้าเนาะ
จ้า
โอ้ยน้ำข้างเลยเนาะเท้าน้ำค่ะ ไป เบิ่งสิล่ะพี่น้อง
ยังจะคิดได้
เรื่อยๆเท้า บรรยากาศกุ้มบรรยากาศดีอยู่มื้อนี้ มันยังเท้ามันยัง <laughs> ดอกนี่
ขอโทษครับคอกู
ดอกนี่นะเท้าโอ้ย ปาดปาดดอกนี่ดอกใหญ่ดอกงามเนาะเท้าเนาะ
ทั้งขาวทั้งเขียวพี่น้อง
โอ้เท้า
ทั้งเขียวทั้งขาวดอกนี้
ผ่อนใช้เลยที่เท้า
ผ่อนทะเลเลยพี่น้องเอ้
โอ
ยป้าด
ย ดอกนี่งามอีหลีเนาะ
ได้จัก10 ดอกพี่น้องเอ้ย
งามงาม หายเท้า หาย
ดอกนึงครับ
เห็ดไข่เขียวได้จ้าเด้อ นี่ดอกงามๆดอกงามนี่เนาะเท้าเนาะ
เขียวดอกนึงด้วยครับเด้อ ดอกงามๆด้วยพี่น้อง ดอกยังไง
มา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 เขาขู่เขาปลากับยายเลยบัดนี้ลุย ไปจ้าเด้อ เห็ดข้าวแป้ง นี่จ้าเห็ดข้าวแป้ง ยายได้สองดอกเลยเห็ดข้าวแป้งยายบ่ได้ทาย
ขาว
เห็ดไข่ขาวที่เท้า ให้เบิ่งงามๆขอทายเอา เก็บเห็ดไข่ขาวเด้อจ้าเด้อ
พอแล้วครับ พอแล้วครับเด้อ
นี่
ดอกงาม
งามๆเอ้านี่คอยได้เห็ดข้าวแป้ง เอาเท้าเอาเก็บเก็บ เห็นแล้วติเท้า เห็นไข่เขียวเด้อจ้าเด้อ นี่ ดอกงามๆเด้อจ้าเด้อนี่
ดอกงามๆสวยๆ
มาลุยกับยายเลยมาหลุนยายเบิ่งมื้อนี้ นี่
งามๆเลย
งามงาม เห็ดไข่เขียว
เดียวนะ
เจ้านี่มาเก็บเห็ดกอแดงใหญ่พอ เห็ดกอแดง
ก็ได้ ก็แดงด้วยครับดอกนึง
ดอกงามงามเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ยกำลังจุ่มๆงามๆดอกใหญ่
นี่แต่ดอกงามๆเลยเด้อจ้าเด้อ นี่แต่ดอกใหญ่ๆเลย อีกดอกหนึ่งเด้อจ้า
ๆดอกนึงพี่น้อง
นี่งามคือกัน
งามคือกัน
เห็ดน้ำหมาก
โอ้ ยขาแผดเลย
ผาแผดติ
จ้ะ
ผีแผดถึงผาแผด <laughs> ไม่ยังเฒ่าไม่ยัง
ขาแผด ก็ได้
พ่อเยอะเด้อจ้าเห็ดกอแดง เอ้าเฒ่าเก็บดอกงามๆนี่ ไม่ยังหมูพุ่นกินติ
หมู่เจ้าของเพิ่น
เจ้าของเพิ่น <laughs> เจ้าของ ให้ เห็ดเขาไข่เขียวอีก
เขียวดอกนึง
ดอกหนึ่งด้วยจ้างามๆ
จูมัน
จูมันนะนี่จูมันงามดี จูมยังไงจูมยังไงงามๆ
จุ่มใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง
<laughs> นี่ได้จุ่มหน่อยมันบ่เอานะ
เอา
แม่นบ่เอาถมไว้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งมันพอเอาบ่เฒ่า
แมน เบิ่งเคลียร์ก่อน
นั่นพอเอาอยู่
เอาอยู่
นั่นมันอยู่เฮียงกัน ใหญ่อยู่นาน
ขาว
เห็ดขาวดินสิ ปาด
ขาวดินขาวโพนอยู่
เห็ดขาวดิน
ดอกใหญ่เนาะ
คือจังดอกใหญ่เอาแท้คือเห็ดโพนขาวที่เฒ่า เห็ดเขาไข่ขาวแม่นบ่เห็ดเขาไข่ขาว นี่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ
ดอกพอได้นี่พี่น้อง
หาเบิ่งข่อยสิเบิ่งดีๆเบิ่ง
อย่าเบิ่งดีแล้ว
โอ้เห็ดข้าวแป้งเห็ดอันนี้เลยเท่านี่ บ่แม่นอันนี้เห็ดดอกไงเนาะเห็ดข้าวแป้งแถวนี้เนาะ
ดอกพอกระดูก
ดอกซ้ำเห็ดข้าวไข่เลย เห็ดข้าวไข่นะเท่า ข้าวไข่ยังล่ะเท่า โอ้ยปาดปาดปาด ดอกงามเนาะเท่าเนาะ
พอแล้วเด้อครับพอแล้วเด้อ
โอ้ยดอกงามๆใหญ่ๆ
พอแล้วเด้อครับเด้อ
เก็บ
เก็บแล้วเด้อครับเด้อ
ปาด เห็ดเขาไข่ขาวตัวนี้ได้ละเท่าเอามึง นี่เห็ดหยังนี่ถอยถอยถอยสาก <laughs> นี่ เห็ดกระเปียกบ่
ได้
ได้อยู่เท่าอ่ะ ได้ งามอยู่ ให้เขาให้
สองดอกดอกนึง
นะ โอ้ พี่น้องดอกงามๆด้วยจ้าเด้อนี่
ดอกที่สามปัญหา
เจอแล้วเจอแล้ว นี่
ดอกที่สามปัญหา
เห็ดปวกไผ่ เอามึง เจ้าทองเจ้าใส่อุ้ยก็บอกเป็นหมู่บ่
พอแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ไป
นี่ใหญ่มาตามหา เจ้าหลุนใหญ่เบิ่งมือนี่ เจอ เลยมีแหงใจเด้เดี๋ยวเขาขู่เขาปลามือนี้ม
มีแต่ดอกัใหญ่ๆเลยพี่น้อง
น นี่จะดอกใหญ่ๆปาดขามันหงายหงายมึงเถ่า <laughs> อุ้ยนี่
ปาด ให้ละมี พอแล้วเด้อพี่น้องพอแล้วเด้อ เอาออกงามๆกัน
สองดอก
สองดอกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย
ดอกนี้ขาดแท้
นี่
มันหัด ดินมันหัดโผดพี่น้อง เห็นเนาะออกไปทางไหนเนาะ
เอาหามัน เบิ่งอยู่ เอาไว้ข้างหนึ่งเอ้า เก็บ นี่
ยาย
อยากเก็บเอง
เปลี่ยนให้ยายเจ็บเด้อพี่น้อง
จะส่อง
ตาท้องบ่ฮู้เจ็บเฮ็ดเขาตอกแตก
จะส่องนี่ นี่ นี่พี่น้อง
โอ้ยายเจ็บดีตัวนี่
นี่
ยายเจ็บดีตัวนี่ มายายเจ็บด้านไหน
นี่
โอ้ยายเจ็บ
เก็บสิเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ยายใจกล้าเจ็บเด้อพี่น้องมื้อนี้ ถ้าท้องบ่ฮู้เจ็บเขาเฮ็ดเขาตอกแตก
นี่ตาจังสีงามๆ
เปลี่ยนมือเจ็บเฮ็ดเขาตอกแตกโอ้ยายเจ็บงามตัวพี่น้อง
พี่น้อง งามดีเนาะ
จ้ะ
ปิดไว้คนที่ลา
เอายายเจ็บ
นี่พี่น้อง เห็นบ่
งามงามอีหลีเนาะยาย ว่าแต่กลุ่มใดเลยงามตะเลิดเลยว่ะ
นี่เก็บจังสีพี่น้อง ปาดออกกระทองบ่งเก็บอยากเก็บเอง
เฮ็ดเขาตอกแตกเด้อพี่น้องเด้อ
มา บุญกับยายเลย เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะ
จ้ะ
มันงามไหมพี่น้อง นี่ นี่จ้า นี่งามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไป
เก็บดีๆนะยาย
เก็บไปสิเลยเนาะ
เก็บดีๆ เก็บไว้ไว้น้ำ ยายเจ็บสาเลยว่ะ งานว่าแต่ตา
นี่ นี่เด้อจ้าเด้อเขาเก็บ นี่ นี่บ่งามบ่พี่น้อง
โอ้ยายเจ็บเร็วดีพี่น้อง
นี่ ให้เพิ่นเป็น เสื่อมเนาะเถา
เป็นเสือน้ำละ
เอา
ตรงไว้ ยายเจ็บ
นี่จ้า
เจ็บไว้ยายเจ็บไว้
เขาก็ค่อยเก็บมันสิเลย ยายมักเก็บแท้ๆนี่ กองไว้ให้เพิ่น เสือเพิ่นมาไหม เอา
อ่ะ จุ่มนี่ยาย ถือมาเลยได้นี่ ไล่หูไล่ตาก็ถือทมถือสาเลยพี่น้องเอ้ย แฟนครับดูหูทุกคน ตามือใหม่
เปลี่ยนมือเห็นบ่เฒ่า
เห็น
เห็นบ่เห็นอยู่ติ
งามงาม
เออ
กำลังงามงามเลยพี่น้อง
นี่อยากจะไปเสียบๆเลย นี่ พี่น้องเก็บจังสี่เลยจ้านี่ เห็นบ่นี่ตัดออก
งามแฮง เฮ็ดข้าวตอกแตก
ตาทองบ่ฮู้เก็บ นี่ยายเก็บเอง นี่ปาดออกบ่ต้องให้มีอันนี้เลยนี่พี่น้องนี่ นี่ เบิ่งรัวๆไปเลยได้อจ้าเด้อนี่
เจ็บได้เจ็บ เอาพอออมหุ่นเลยได้เด้อ
เก็บจนหมดเลยเนาะจ้าเนาะนี่ นี่ นี่ หมดเวิ้งเลยว่ะ เห็นบ่พี่น้องยายเก็บนี่
เห็นตาไทยปั่น
เก็บงามๆ <laughs> งามเนาะ
เห็น
เห็นแต่หัวข่อย
เห็นแต่แขนแหละเนาะ
<laughs> เห็นติเห็น
เห็นแต่แขนกับเห็ดดิ
ตินี่ งามงาม นี่ พี่น้องเอ้ยมาทั้งพี่อีกเถอะ
นี่ เจ็บได้เจ็บ
นี่
งามดี
นี่ งามเก็บดีพี่น้องเอ้ย
งาม กำลังงาม
เอ้ยนี่แหละ เห็ดคนเฒ่าเห็ดยาย <laughs> เก็บงามๆเลย พี่น้องเห็นบ่นี่
กำลัง
เออจ้า
ว่าวก็เจ็บใหญ่ ถ่ายให้ก้มเจ็บมึงก็คักมึง ถือยางน้ำเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อย่าเห็นหน้ายายขาวเป็นแว่น
<laughs> งาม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 คือเห็ดเนาะ
จ้า
เห็ดก็งาม
เห็ดก็งามพ่อเห็ดแล้วพี่น้อง
นี่ ยายก็ นี่จะเก็บสีได้จ้าเด้อนี่ รุ่นยายที่
ขัดตาทายลายหูลายตาก็จะถึงคนผู้สาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไป แดงเด้อจ้าเด้อนี่ดอกหนึ่งอู้ ตกใจมืด บอกหอย เฮ็ดหยังเขา ปาดพี่น้อง
สองดอกพี่น้อง ว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน
เอา ปาดปาดปาดหยอดยาใส่อีกแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ
เปิดออกเขาเปิดออก
เจ็บเลยเด้อเจ็บเลยเด้อครับ
เขา เห็ดไข่ขาว
งามๆเลยพี่น้อง
ปาดพี่น้อง
ตัวนี้ว่างไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่
นี่ จูมันที่เขาน่ะ
จูมันพี่น้อง
งามๆเลย
เบิ่งแต่จูมใหญ่ๆ
นี่ให้เบิ่งเขา
เปิดขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อี่
น
งาม พี่น้อง สองดอก
ไผเฒ่าทางไหนอีก
สองดอก สองดอก
เออ ไป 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 ตามไปดู พี่น้อง ตามไปดู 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 ตามไปดูด้วยจ้า นี่ ตามไปดูก็เจอ นี่สี่ดอก
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ อ้าว สี่ดอกมีแต่จูมงามๆเนาะเฒ่าเนาะ
สี่ดอกเรียงกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเขี่ยออกดีๆเฒ่า
เขี่ยแล้ว
นี่ นี่ได้เห็ด เจ๋วๆเลยพี่น้อง
เออ ปาด
เออ โอ้ ดอกหนึ่งเด้อจ้า
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
นี่ ยายเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะเฒ่าเนาะ นี่พี่น้องเลย นี่ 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 ยาย เอาเห็ดอันนี้นะพ่อบู ยายพอได้กินบ่ แดง กอแดง กอแดง เออ
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกงาม
ดอกงามๆสวยๆ
เออ ข้าวแป้งงามๆเลยจ้า ดอกหนึ่งนี่ นี่ยังเฒ่า
เห็ดไข่ขาว
พ้ออีกแล้วเด้อจ้า นี่
ขาวเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดไข่ขาวเด้อจ้าเด้อ ป๊าด มีแต่ดอกงามๆเลย
ดอกงามๆสวยๆ
พี่น้องเออ หอมมึง หอม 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 เออ นี่หอมดีเนาะเฒ่าเนาะ เห็ดกอแดงงามๆเลยจ้า นี่งามงาม เห็ดกอแดง อุ้ย ไรตาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ยายเคลียร์ ขอโทษขออภัยค่ะ ไรตานี่ งามๆ ยายบอกผิด <laughs> เห็ดกอ ไม่ใช่ได้เฒ่า ฮ้อนหัว อันนี้เลยติ ฮะ ฮ้อนหมองแปดเลยติเฒ่า เออ ฮะ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ มันกลุ่มยังบ่ทันเซาอยู่ จ้า เห็ดข้าวไข่ขี้ขาวเด้อจ้า หอมหอม เออ ดอกใหญ่ๆงามๆ โอ้ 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 หลุด หลุดมือ เห็ดข้าวไข่ขาว ไปเฒ่า ออกไป ออกไปรถเด้อจ้าเด้อนี่ ยายก็ได้อยู่ ไปพาไปโขกใหม่สิ เออ ตัวนี้โขกบ้านหยังวะ เออ บ้านหนองไฮ อยู่ในบ้านหนองฮี <laughs> บ่ผิดบ่ถืกเด้อจ้ะ บ้านหนองฮี ไป ไป บ้านหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้านี่ ไปบัดนี้ ถอยเท้าไปหารถแล้วเด้อจ้าเด้อ จ้า ดอกหนึ่ง เห็ดถ่านงามๆเลยจ้านี่ เฮ้ย พี่น้อง จุ่มเห็ดโพนหน่อย เฮ้ย เสียงคน ออกเป็นละแซวอยู่ นี่ แต่ยายบ่เอานี่ ยายเอาแต่จุ่มใหญ่ๆมัน นี่ เด้อ นี่ยาย พ้อจุ่มเห็ดโพนสองดอกเฒ่า มาเก็บเฒ่า มาเก็บ เอามา นี่ จุ่ม นี่ดอกหนึ่ง
ไข่เขียวพี่น้อง โอ้ ไข่เขียว เขียวแล้วพี่น้อง จุ่มมัน
ดอกงามนะเฒ่าโอ้
โอ้ งามเลย
ดอกหนึ่ง
จุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่งนะครับ
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เออ จุ่มงามๆเลยนะเฒ่าเนาะ
งามเลย
ดอกใหญ่ๆเด้อจ้าเด้อนี่ โพนเห็ดไข่ขาว ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อจ้าเด้อ จ้าเด้อ ยายพอได้กินได้อยากอยู่เด้อจ้าเด้อ อู้แน่ ได้พอแกงอยู่เด้อจ้านี่ เต็มกระตาหน่อยอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ มีแต่เห็ดงามๆเด้อจ้าเด้อ ยายสิจบคลิปเด้อจ้า
ไข่
เห็ดเขาไข่กับเห็ดปวกแดงเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
ยายสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ หยังพิกัดหมู่เฮาหาแหม บ้านนี้หยัง บ้านหนองฮี <laughs> เด้อจ้านี่ จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้านี่ ได้